สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมา แนะนำนะครับ วิธีการ ลบรูปพื้นหลังนะครับ โดยใช้ แอปนะครับในโทรศัพท์นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ดาวน์โหลด แอป Photoroom นะครับ แอปนี้นะครับขึ้นมาก่อนนะครับ แอป Photoroom นะครับ ดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราใช้ตัวฟรีอยู่นะครับ เราก็ Start from Photo นะครับ ก็คือ Import รูป เข้ามาในแอปนะครับ ให้เราเลือก รูปภาพที่เราจะต้องการ ลบพื้นหลังเลยนะครับ อย่างเช่น เอารูปนี้นะครับ แอปก็จะทำการลบพื้นหลังให้นะครับ นี่นะครับ เราจะเลือกเอา รูปไหนก็ได้นะครับ ถ้าเราเอา รูป หรือว่าจะเปลี่ยนโปรไฟล์ก็ได้นะครับนี่ ถ้าเราจะเอารูปนี้นะครับ ไม่มีพื้นหลังก็กดรูปนี้นะครับ แล้วก็ ทำการ เซฟนะครับ ลง ในแอปนะครับ มาลองอีกรูปหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้รูปนี้ก็คือรูปที่เราเซฟเมื่อกี้นะครับ พื้นหลังหายไปแล้วนะครับ ลองอีกรูป ลองรูปยากๆจะได้หรือเปล่า รูปนี้ นี่ครับ หายไปแล้ว นะครับ พื้นหลังหายไปแล้วนะครับ ก็ ลองไปใช้กันดูนะครับ